เอาฟังเลยลูกสวัสดีครับพี่น้องครับ
พ่อครับมีเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างงานครับพ่อ
เอาเพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้วครับมานั่งท่าแล้วครับ
เพิ่นโทรหาพ่อตั้งแต่หลายมื้อแล้ว
ครับเพิ่นนั่งท่าอยู่ทางหน้าบ้านครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บเดียวพ่อกำลังเบิ่ง ระบบอยู่
ครับผม
มันลงโตไป เอามาตัวลูก ใช่ไหม
ทางหน้าบ้านหมดแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับคิดว่าคิดถึงเลยมาหา
โอ้มาแล้ว
มานั่งก่อนนั่งก่อนครับ
โอ้ทีมงานครับ
มาหอดหมองมาหอดหมอง
ทีมงานท่าน นะครับสท
สทอดุล
สทอดุล
ลืมไฟมานี่แดงนะ
ทีมงานบังไฟมณีแดง <laughs> สายจวด บ้าน
กันพวกหน่อย
บ้านโคกน้อยหนองแสง ตำบล พลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางนี้ นะครับป้า
ปาเสครับ
ป้าเสมณีแดง
ครับ
นะครับเรื่องแก่นกันมาแต่ใด เอาคือหูว่ามาอยู่พี่
โอ้ย
ครับผม
โจ้เชียวนั่นแหละ
เอาโซเชียล
ก็เลยโทรถามนั่นแหละ
ครับผม
ครับ
ผมกำลังกันเบิ่งระบบอยู่เบิ่งกัน จัดฉากเวทีแสงสีเสียงเพราะว่ามันจะได้ไลฟ์สดมื้อแลง ครับผม
ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวผีโทร
จัดสรรแสงสีเสียงมื้อแลง บัดนี้ก็
มีโทรมา
ที่โทรมาคุยกันไว้นั่นละผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แต่ว่าอยากมาส่งเสริมสนับสนุน
ครับผม
หมอลำเพชรลำเพลิน
ครับ
ว่าสิเอาไปฉลอง
โบสถ์
โบสถ์ฉลองอุโบสถที่เพิ่นที่เป็นงานไง
แสดงว่า ไปเอาบุญน้ำกัน
ครับไปเอาบุญน้ำกันครับ
ไปเอาบุญน้ำกัน
ส่วนผู้ใหญ่บ้านไปเอาบุญน้ำกัน
ที่คุยกันนี่ว่าวันที่อะไรครับ
ว่าวันที่1 มกราคมปี2566 ข้ามปีดิ
ห่วย จ้างข้ามปีบ่ได้
ข้ามปีได้คือพ่อข้ามปีได้
โอ้
คือพ่อผู้ใหญ่บ้านข้ามปีเอาอย่างไรก็ไปหาเล่าเบิ่งก่อนเฮาว่าสนอกกันเลยชวนกันมาส่วนท่านสทเพิ่นมา
โอ้
ครับก็เลยว่าสิมา ตั้งเขาคุยกันได้บ่ละตั้งเขาโทรหากันมือสองมือว่ากันละ
ครับผมครับผม
ครับก็เลยมาว่าเอาตัวเป็นๆไปรถเฮาไปคุยกันเล่าว่าสนอกกัน
นี่ล่ะคือมาหอดมาถึงมันก็จังมีความอุ่นใจแล้วก็เก็บใจครับ
ครับ
เวลา
โทรมาบ่สบายใจ
ครับบางเที่ยก็พอได้มาเหลียวเห็นรูปร่างแน่ว่า นะครับ ทีมงานเฮ็ดจังได
ครับ
มีความเปลี่ยนไปจังไดนะครับ
ครับ
ตามที่คุยกันในโทรศัพท์บ่อย่างนี้
ครับ ครับ
ครับผม
มาอยากมาเห็นมาถึง
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ก็เลยว่าสิมาเอาไปร่วมบุญน้ำกัน ไปร่วมกันซอยบุญก็คือวันที่1 มกราคม 2566ก็สิไอ้ว่าจ้างเล่าละไป
กระซ้ำปีหนึ่งตัวนี้ข้ามปี
ครับ จองข้ามปีพุ่นละ
จองข้ามปี
ปีหน้าปีใหม่พอดี ฉลองปีใหม่น้ำกันอยู่พุ่นโลดฉลองโบสถ์ฉลองสิมฉลองโบสถ์
สั่งว่าได้สิไปล่ำใกล้บ้านเถอะ
เออใกล้ๆบ้านฉลองปีใหม่ใกล้บ้านปีนี้ปีหน้านี่
เคยไปจุดแต่บอกไปดูๆไปว่าล่ำล่ำล่ำ
เออลองเบิ่งน้ำกันบาดนี้เอา
ทีมงานมณีแดง
ครับมาส่ง
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านสายจวดว่าดิ
ครับ
โอ้
เราก็ได้มา
ครับผม
เยี่ยมมาหากันนี่ละครับ
วันที่1เดี๋ยวเด้อ
ครับ
ไหนเมื่อก่อน31ก็เข้าดาวเนาะ
ครับ
เข้าดาว มันก็มีผู้จองล็อกไว้แล้วล่ะ <laughs> จองล็อกข้ามปีไว้แล้ว
ครับ
วันที่30 31นี่
ครับ
แล้วก็มือเข้าดาวนะครับ แล้วก็วันที่1ที่2 3 4อ่ะก็พอดี
ครับ
มันก็จริง ๆ แล้ว มันก็เป็นมือเต็งเนาะ
ครับ
ท่าน
แม่นครับ
วันที่1นี่คันสำหรับหมอลำนี่มือหมอลำที่จังใดก็ได้งานนี่คันหมอลำแนวหน้าเขาเจ้านี่
ครับ
มันก็วันที่มือสำคัญเนี่ยมีสงกรานต์ปีใหม่มือเทศกาลบ่ว่าสิเป็นวันวาเลนไทน์จังซี่
ครับ
วันสำคัญวันออกพรรษาจังซี่วันลอยกระทงจังซี่
ครับ
คือหมอลำส่วนมากก็สิมีงานเกือบ100%
ครับ
จังใดก็ได้
ครับก็จังว่านั่นล่ะก็เลยว่าเออจังได้เฮาก็ข้ามปีไว้ก่อนสลับก็เลยชวนหมู่มาสลับก็
ได้เปรียบครับ
ครับก็เลย
ได้เปรียบเจ้าภาพอื่นจองข้ามปี
ครับ พี่น้องเจ้าภาพอื่นอยากมากก็เชิญเด้อ
ครับ
เออต้องข้ามปีไว้คือมานี่แดงนี่ละเออ <laughs> มาหาผู้ใหญ่บ้านเรา
แม่นครับ
เจ้าภาพทั้งหลาย
อันนี้ก็บอกให้ฟังว่าคันหมอลำที่เพิ่นมีความมาตรฐานแล้วทุกคณะนะครับ ถ้าจ้างข้ามปีจริง ๆ แล้วเมื่อเทศกาลก็ยังได้ยากเด้
ครับแม่น
ต้องข้าม2ถึง3ปี
ครับพูดแล้ว
จังได้
ครับ
ตามที่ผมก็อยู่นำนะครับ บริหารอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงตะกี้ก็ส่วนมากเจ้าภาพจ้างเทศกาลนี่สิอยู่ประมาณจ้างข้าม2ถึง3ปี4ปีก็มี
ครับ ครับแม่น
จังได้เบิ่ง
แม่นครับ
หาลางเทียผู้เบิ่งจนบ่อยู่ก็มีผู้จ้างไหม
ครับ
ผู้จ้างจนบ่อยู่
ตามหาเราอยู่ว่าเราเสียแล้วที่
แม่นครับ เอาหลายเด้อันนี้
แม่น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 
ตามความจริงครับ
ความจริงแม่นล่ะครับผู้ใหญ่บ้าน
นี่มาหากันก็ดีแล้วครับมาถือว่าก่อร่างสร้างตัวใหม่
ครับ
นะครับก็แต่ว่าในรูปแบบการเฮ็ดการทำนี่ก็คิดว่าก็สิอยู่ในระดับหนึ่งแหละครับ
ครับครับ
ก็ให้สมราคาว่าจ้างนั่นล่ะ
ครับครับครับ
ที่คุยกันนั่นแหละครับ
ครับครับ
เมื่อเทศกาลถือว่า เดี๋ยวเด้อผมปี6 ก็คงสิโอเคล่ะครับโอเคบัดนี้
ครับครับก็โอเคเนาะ
ราคาว่าจ้างตามที่เฮาเว้ากันนั่นเนาะ
ครับแต่เขาคุยกันไว้นั่นละราคาว่าจ้างตามที่เขาโทรศัพท์คุยกันนั่นละ
ครับ ครับ <laughs> ก็บ่ออกชื่อให้พี่น้อง
ครับเอาจังสั้นโลดมันจะง่ายดี เออบ่ได้ออกซื้อหรอกเออ
ปานใดดอกแต่ว่าก็เงียบๆไว้เพราะว่าเทศกาลผมเคยเว้ากับ
ครับ
เจ้าภาพแล้วก็ผมเคยบอกกับพี่น้อง FC แฟนคลับว่านะครับ หมอลำเพชรลำเพลินนี่ก็ตั้งขึ้นมา พี่น้องถามมาหลังไมค์หลายท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์หาโดยตรง ก็คือเฮาตั้งเกณฑ์ไว้ ในเขตภาคอีสานซึ่งระยะทางบ่เกินนะครับตามที่กำหนด ก็ กำหนดไว้เลยครับ 250,000 ลงมาคันมื้อธรรมดาเด้ 250,000 ลงมาคุยกันได้ อันนี้แจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบและก็ถ้าเป็นเทศกาลนะครับถ้ามันระยะทางมันไกลเฮาก็บวกเข้าไปอีกแล้วก็เทศกาลเฮาก็บวกราคา ก็คือเอาความเหมาะสมล่ะครับความลงโต ความคุ้มค่า นะครับพออยู่ได้ทั้งสองฝ่ายเจ้าภาพก็ได้เบิ่ง ได้จ้างเข้ามาแล้วก็ ทีมงานเฮาก็สิเฮ็ดผลงานให้สมกับราคาว่าจ้างล่ะครับบ่ได้สุกเอาพอกิน
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ทั้งท่านเจ้าภาพ นะครับ ทั้งท่านสทแล้วก็ป๋าศรี นะครับเพิ่นก็ได้คุยกันระดับหนึงแล้ว แต่ว่าบ่แก็บใจ
<laughs>
<laughs> ก็เลยมาฮอด
ครับมาหอดมาถึง
มาถึงที่
ครับถึงที่ถึงมองโลดได้มาเห็นโลดว่าสะเดาะ
ครับผม
ครับ
กันตามราคาที่คุยกัน ก็อยู่ในเงื่อนไข
ครับครับครับ
ก็โอเคกันครับโอเคท่านว่างเลยนะครับ
ครับ ตามเงื่อนไขผู้ใหญ่บ้านว่านั่นละครับก็ตามเงื่อนไขทางวงเพิ่นว่านั่นละ
ครับผม ครับผม
ต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าสอดคล้องต่อกันดีละ ครับครับตามผู้ใหญ่บ้านว่านั่นละราคาก็ได้ตามที่เราโทรคุยกันนั่นละ
ครับผม
ครับตามผู้ใหญ่บ้านวางสั่นก็เอาตามนั่นละ
ก็คงสิ บ่เฮ็ดให้เจ้าภาพผิดหวังหรอกครับคัน
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆ
บ่ มีสิ่งที่มันคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะว่า เฮาก็สิสร้างสรรค์ผลงานให้มันสมกับ เจ้าภาพมาจ้างเฮานั่นล่ะ
ครับครับ
ครับ
เอาก็สกัดจังสั้นเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ก็คงสิต่อไปก็สิเตรียมสัญญามา
ครับครับครับ ครับครับจังเฮ็ดสัญญากันครับครับ
นะครับ เฮ็ดกัน บัดนี้ว่าสิถามเบิ่งกินข้าวกินน้ำมาไปล่ะครับ
โอ้กินแล้วกินแล้ว
โอ้ยบ่ยากเทั้งสิไปงานอีกข้างหน้าอีก
ครับผม
งานแต่ง
แล้วกันแหละ
ครับผมโอ
แล้วหลานไผหลาน
้
ลูกหลานเขาแต่งงานเขาก็
เคย
ขอบคุณหลายๆ
เชิญไว้ก็เลย ล่วงไปพุ่นต่ออีก เดี๋ยวก็เลยมาหาผู้ใหญ่บ้านก่อนที่ซื้อ
ก็สิได้พ้อกันแน่นอน
ครับครับ
ในวันที่
1 มกรา
1 มกราคม 2566 ครับ
66 ครับ
ถือว่า
ข้ามปี
มื้อนี้
ฉลองโบสถ์วัดดอนแก้ว
งานฉลองโบสถ์
งานฉลองโบสถ์ครับ
โอ้
งานฉลอง
ฉลองโบสถ์ก็คือ สิเฮ็ด แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดงานขอดสิมมาแล้ว
ครับครับ
บัดนี้ก็สิฉลอง
ครับฉลอง
บ่ ขอชิ้นนั่นแหละที่ตัดลูกนิมิต้ตัดหลายลูกนิมิต
โอ โอ้ตัดไว้ก็คือ
หามือหาขึ้น
หามื้อหาคืนโอ้เป็นงานใหญ่ครับพี่น้อง ถือว่า ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพที่ได้มาว่าจ้างนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาไปเป็นดอกไม้ประดับไปเสพไปงานไปเอาไปร่วมบุญนำกันสร้างชื่อสร้างเสียงนะครับต่างซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวคันมันนะครับฮอดมื้ออีหลีหาคาทีมงานเฮาอาจจะได้ทำบุญ
ครับ
นำ
ครับ
ด้วยวิธีการใดก็จังว่ากัน
จัง
ครับว่า
เทื่อนึงเนาะ
ว่ากันจังว่ากันครับ
ครับจังว่ากันเนาะ
ก็สิเป็นบุญกุศลนำกัน
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมสิเตรียมเดี๋ยวไปเอาใบสัญญามาร่างสัญญาเนาะ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยว
ครับครับผม
นะครับขอบคุณปาสีขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับครับครับ
ท่านสทครับนำกันเด้อทีมงานมานี่แดง
ครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องเฮาครับ
นะครับ ที่เขามาว่าจ้างนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงานจ้างข้ามปีครับงานจ้างข้ามปีขอบคุณพี่น้องที่นะครับเขามาติดตามขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมคลิปในคลิปนี้ถือว่ามื้อนี้นะครับ เป็นอีกงานหนึ่งที่เจ้าภาพได้จ้างข้ามปีนะครับก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับจังใดก็อย่าลืมถ้าสนใจนะครับอยากว่าจ้างลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาทักมาได้นะครับ เบอร์โทรโดยตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ 0885335199 0885335199บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรทางวงโดยตรงนะครับ 0612324479 0612324479 ครับเอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กับคงชิวซ้ำนี่ครับคลิปหน้าจังมากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ